ทำไมรถไฟฟ้าถึงแรงปื๊ดป๊าดกว่ารถน้ำมันขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าต่างกับเครื่องยนต์อย่างไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวลดัน การันตีอย่างนี้นะครับ ช่องที่ให้ความรู้สาระเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์อนาคตที่น่าสนใจทั่วโลกกันพบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันนะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจติดตามให้กันด้วย หลายคนก็มีคำถามถามเข้ามาว่าเอ้ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันแรงกว่ารถน้ำมันจริงเปล่าแลดูเวลาออกตัวมันออกตัวดูปื๊ดป๊าดกว่ารถน้ำมันนะหรือถ้าเอามาทำเป็นอย่างรถขนของอย่างรถบรรทุกนะขนของหนักๆหรือเอามาบรรทุกคนอย่างรถบัสไฟฟ้าเนี่ยกำลังมันจะสู้เครื่องยนต์ดีเซลได้หรือเปล่าเวลาขึ้นเขาขึ้นเนินเราก็กังวลกันใช่ไหมนะครับซึ่งการที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจนะขุมพลังของรถทั้งสองประเภทนี้ว่าขุมพลังมันมายังไงส่งกำลังยังไงนะครับซึ่งการที่จะเปรียบเทียบขุมพลังว่ารถไหนแรงกว่ากันนะมันจะมีคำอยู่สองคำในการเปรียบเทียบสมรรถนะของรถนะครับคำแรกก็คืออัตราเร่งนะนะครับซึ่งอัตราเร่งก็แบบเอ้ยออกตัวปื๊ดป๊าดนะนี่อัตราเร่งอันที่สองก็คือแรงบิดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูทีละอันกันนะครับเริ่มจากคำว่าอัตราเร่งนะครับอัตราเร่งนะครับก็คือเวลาที่ใช้นะครับให้รถเนี่ยเคลื่อนที่จากความเร็วจุดเริ่มต้นไปความเร็วที่เราต้องการซึ่งตามมาตรฐานเนี่ยเขาจะใช้อัตราเร่งที่เรียกว่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในระยะเวลากี่วินาทีนะครับอ่าอย่างรถไฟฟ้าคันนี้โอ้โหแรงมากเลยอย่างเวลาเราพูดถึง Tesla Model S Plaid นะที่เขาบอกว่าใช้เวลาที่ สองจุดสาม วินาทีเท่านั้นนั่นหมายความว่าตั้งแต่รถหยุดนิ่งจนกระทั่งรถมีความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สองจุดสาม วินาทีเท่านั้นนั่นหมายความว่ารถที่มีอัตราเร่งดีเนี่ยสมรรถนะจะดีกว่ารถที่มีอัตราเร่งไม่ดีนะครับนึกถึงเวลาเราแซงนะฮะเวลาเราต้องการจะแซงรถขับรถสองเลนใช่ไหมต้องการจะแซงเนี่ยบางทีรถอัตราเร่งไม่ดีนะเราไปแซงรถที่อัตราเร่งดีกว่าเราก็แซงไม่ขึ้นก็อันตรายใช่ไหมแต่ถ้าเราต้องการที่จะแซงรถคันนี้ที่เขาแบบเออขับเฉยๆเราก็ เพิ่มอัตราเร่งเข้าไปนะครับมันก็ถึงจะสามารถแซงได้หรือเวลาเราต้องการนะจะฉีกรถนะเวลาติดไฟแดงเนี่ยเวลากลุ่มรถมาเยอะๆนะมวลรถมาเนี่ยเราต้องการจะฉีกนะอัตราเร่งที่ดีก็จะฉีกออกตัวได้ดีกว่าดังนั้นนะอัตราเร่งจึงเป็นการบ่งบอกสมรรถนะของรถได้ดีอันดับหนึ่งนะครับมาอันที่สองกันนะครับก็คือแรงบิดนี่เองแรงบิดคืออะไรแรงบิดคือแรงที่มาจากขุมพลังทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์นะครับทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะไปบิดล้อให้มันหมุนนึกภาพนะครับวัตถุนะที่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือ หนึ่ง ตันตันกว่าๆขึ้นอยู่กับขนาดของรถเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ได้ก็ต้องมีแรงหมุนล้อใช่ไหมนะครับแรงบิดดีนะครับก็ออกตัวได้ดีนะยิ่งน้ำหนักเพิ่มนะแรงบิดดีนะครับก็จะลากตัวรถเนี่ยไปข้างหน้าได้ดี ดังนั้นนะครับรถที่มีแรงบิดดีเนี่ยก็จะมีอัตราเร่งที่ดีไปด้วยนะครับซึ่งหากเปรียบเทียบกันว่าเอ้ยทำไมไอ้รถที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันออกตัวได้ดีกว่ารถน้ำมันนะถ้าดูกราฟนี้แล้วจะเข้าใจนะครับอ่าซึ่งกราฟนี้เนี่ยเป็นกราฟนะครับที่บอกนะแรงบิดเทียบกับความเร็วรอบนะครับซึ่ง ด้านขวามือนะครับจะเป็นกราฟของเครื่องยนต์นะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะเห็นว่าเนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเอ้ยทำไมมันออกตัวดีจังนะครับออกตัวแล้วพุ่งเนี่ยเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมอตัวมอเตอร์เนี่ยมันให้แรงบิดได้ทันทีที่คุณเหยียบคันเร่งนะครับปื๊ดขึ้นมานะจนถึงความเร็วรอบถึงจุดหนึ่งเนี่ยแล้วมันก็จะคงที่นะครับที่ความเร็วรอบต่างๆแรงบิดจะมาทันทีก็ทำให้รถเนี่ยกระชากและทะยานออกไปข้างหน้าได้ทันทีเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์นะครับถ้าเป็นรถน้ำมันหรือเครื่องยนต์เนี่ยจะเห็นว่ากว่าแรงบิดจะมาเนี่ยต้องรอรอบไปถึงจุดหนึ่งนะฮะรอบอาจจะต้องไปถึงจุดประมาณสัก สองพัน จนถึง ห้าพัน รอบแรงบิดก็จะมาเต็มที่นะพอเลยรอบไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยแรงบิดก็ไม่ออกแล้วก็จะตกลงทันทีนะครับซึ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยรอบที่ส่งกำลังได้ดีนะจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน รอบนะครับเกินไปกว่านี้นะรอบก็จะไม่ได้เพิ่มแรงบิดนะก็คือความเร็วมันตื้อนะครับถ้าจะเห็นง่ายๆเนี่ยในเครื่องยนต์เนี่ยรถน้ำมันเนี่ยจะมีเกียร์มาช่วยนะครับเวลาออกตัวเนี่ยตัวเกียร์จะทำหน้าที่ทดรอบนะครับเพื่อเอาแรงบิดออกมาพอเหยียบไปถึงจุดหนึ่งนะครับอ่ามันก็จะตื้อแล้วคุณก็ต้องเพิ่มเกียร์เปลี่ยนเป็นเกียร์สองนะครับรถก็ถึงจะเพิ่มความเร็วเปลี่ยนเป็นเกียร์สามเพิ่มความเร็วนะครับก็คือมันจะสุดที่รอบนั้นๆนะแรงบิดก็จะตื้อนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเหตุผลว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันให้แรงบิดได้สม่ำเสมอดังนั้นนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องมีชุดเกียร์เหมือนอย่างรถน้ำมันนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะก็จะเห็นว่าไม่แปลกใจที่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยออกตัวนะฮะได้ดีกว่าทีนี้เรามารู้จักกับมอเตอร์ไฟฟ้ากันนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าคืออุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลโดยเกิดจากการเหนี่ยวนำของตัวอุปกรณ์สองชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งก็คือเป็นตัวที่อยู่แกนกลางนะเรียกว่าโรเตอร์นะครับก็คือทำหน้าที่หมุนนะครับแกนกลางกับตัวที่เป็นสเตเตอร์นะตัวที่เป็น body fix มอเตอร์อยู่กับที่นะครับเกิดการเหนี่ยวนำข้างในเวลาเราป้อนไฟฟ้าเข้าไปนะมันจึงเกิดการหมุนซึ่งจริงๆมอเตอร์เนี่ยเทคโนโลยีนะมันมีการพัฒนามานะครับสร้างมาตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วนะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะเรื่องของประสิทธิภาพแรงบิดรอบหมุนนะครับมันก็ทำมาพัฒนามาเรื่อยๆการที่เอามาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มีการเลือกเฟ้นนะหาเทคโนโลยีมอเตอร์ที่เหมาะสมนะครับซึ่งจริงๆมันมีหลากหลายแบบเนาะแต่ผมพูดยกตัวอย่างแค่สองอย่างละกันนะที่เอามาใช้เยอะๆนะครับประเภทแรกนะครับก็คือมอเตอร์ประเภท พี เอ็ม เอส เอ็ม นะครับ P per ก็คือ Permanent Magnet Synchronized Motor นะครับ คือเป็นมอเตอร์เนี่ยที่ใช้แม่เหล็กที่เป็นแม่เหล็กถาวร และก็มอเตอร์เหนี่ยวนำอยู่ในอันเดียวกันนะครับ ซึ่งรถที่ใช้มอเตอร์ประเภทนี้นะ พี เอ็ม เอส เอ็ม เนี่ยก็มีตั้งแต่รถตามท้องตลาดที่นิยมอย่าง เอ็ม จี อี พี เอ็ม จี แซด เอส อี วี Ora Good Cat นะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะหลักการทำงานจะคล้ายๆมอเตอร์ของเด็กเล่นหรือรถวิทยุบังคับ หรือมอเตอร์ทามิยานี่เองนะฮะโดยที่จะต่างกันตรงที่ว่าไอ้เจ้าตัวถ้าเป็นมอเตอร์ของเล่นเนี่ยหรือทามิยาเนี่ยแม่เหล็กถาวรจะอยู่ที่ตัวสเตเตอร์นะหรือตัวที่เป็น body ของแม่ของไอตัวมอเตอร์นะครับจะเป็นเหมือนโค้งๆตามลักษณะมอเตอร์ซ้ายกับขวาเนาะแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ พี เอ็ม เอส เอ็ม เนี่ยแม่เหล็กถาวรจะอยู่ที่โรเตอร์หรือตัวแกนกลางแทนนะครับแล้วส่วนแม่เหล็กขดลวกแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยจะไปอยู่ที่สเตเตอร์นะครับทำหน้าที่เหนี่ยวนำนะครับมอเตอร์ประเภทที่เอามาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นกระแสสลับไฟสามเฟสเนาะเวลามันหมุนนะครับหลักการทำงานก็คือเอาไฟป้อนเข้าสามเฟสนะต่างกันก็คือเวลารอบนึงมันหมุนเนี่ยก็คือสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมไฟมันจะให้ต่างกันเนี่ยสามเฟสก็คือเฟสละหนึ่งร้อยยี่สิบองศาหมุนกันไปนะหมุนกันไปสามอันนะเวลายิงคลื่นเข้าไปก็คือยิงไฟฟ้านะมันก็จะยิงเป็นเฟสหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะมอเตอร์ก็จะหมุนแบบ ความถี่สูงๆนะครับจากการที่เหนี่ยวนำของไฟทั้งสามเฟสนี้เองนะครับซึ่งมอเตอร์ประเภทนี้นะข้อดีคือประสิทธิภาพสูงมากนะครับค่อนข้างถือว่าสูงเลยนะครับจ่ายเข้าไปร้อยเนี่ยให้กำลังมานะหรือแรงบิดเนี่ยมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับมีความทนทานระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ข้อเสียของประเภทนี้นะมอเตอร์ พี เอ็ม เอส เอ็ม เนี่ยข้อเสียเลยเลยนะครับก็คือมีราคาแพงนั่นก็เพราะว่ามันใช้แร่ที่เป็น rare earth หรือแร่ที่หายากอย่างแม่เหล็กถาวรเนี่ยอันนี้เป็นแร่ที่หายากมากๆและมีจำนวนจำกัดนะก็ทำให้ราคาแพงแถมมันต้องชิ้นใหญ่นะยิ่งมอเตอร์ใหญ่คุณก็ต้องใช้แม่เหล็กไอ้ถาวรเนี่ยใหญ่ขึ้นด้วยราคาก็จะแพงขึ้นนะครับแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งนะฮะซึ่งหลายคนน่าจะเคยได้ยินข่าวนะก็คือเวลาเจอความร้อนสูงๆนะครับเวลารอบมันสูงเกิดความร้อนขึ้นไอตัวแม่เหล็กถาวรเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าลดความเป็นแม่เหล็กลงแรงดูดกับผลักเนี่ยมันลดลงส่งผลให้มอเตอร์ชนิดนี้เวลาเกิดความร้อนเนี่ยแรงบิดมันจะตกนะครับถ้าคุณดูข่าวเนี่ยอย่างที่ Ora Good Cat เนี่ยไปขึ้นภูชี้ฟ้าเนี่ยที่บอกว่าเอ้ยพอเร่งขึ้นไปมอเตอร์มันร้อนเนี่ยมันจะขึ้นโหมดเต่านะมันจะให้หยุดพักนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมมอเตอร์ชนิดนี้นะจะต้องอย่าใช้ที่ความร้อนรอบจัดนะครับฉะนั้นไอ้ความร้อนเนี่ยมีผลกับมอเตอร์ชนิดนี้อย่างมากโดยเฉพาะแรงบิด มอเตอร์อีกประเภทหนึ่งนะที่นิยมใช้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือประเภทที่สองนะครับก็คือ เอ ซี Asynchronous Induction Motor นะครับหรือมอเตอร์ขดลวดไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี่เองนะครับซึ่งมอเตอร์ประเภทนี้เหมาะกับพวกรถสมรรถนะสูงรอบจัดๆนะฮะอย่างพวก Tesla Model S Plaid Model X หรือ X Plaid เนี่ยมอเตอร์ชนิดนี้นะครับก็คือเป็นมอเตอร์ที่ใช้ขดลวดเหนี่ยวนำทั้งในตัวสเตเตอร์นะตัว body นะที่ fix อยู่กับที่เนี่ยก็เป็นขดลวดเหนี่ยวนำกับตัวโรเตอร์ที่หมุนอยู่ตรงกลางก็ใช้เป็นแม่เหล็กจากขดลวดเหนี่ยวนำ พูดง่ายๆ คือเอามาแก้จุดอ่อนสำหรับมอเตอร์ประเภท พี เอ็ม เอส เอ็ม นี่เองนะครับ แต่ข้อเสียเลยนะครับของมอเตอร์นี้คือมันจะต้องมีวงจรควบคุมนะควบคุมการเหนี่ยวนำทั้งตัวสเตเตอร์และตัวโรเตอร์ให้มันหมุนได้นะครับ ก็คือเป็นไฟ สาม เฟสเหมือนกับมอเตอร์ พี เอ็ม เอส เอ็ม นั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเป็นขดลวดแทน ซึ่งต้องบอกว่า induction motor เนี่ยจริงๆ เขานิยมมาใช้ในพวกอุตสาหกรรมนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีเหล็กแม่เหล็กถาวรนะ มันจึงมีความทนทานมากกว่า แต่เวลาเอาไปใช้ตามโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะใช้ที่ความเร็วรอบคงที่ พอเอามาใช้ในรถยนต์ที่ความเร็วมันแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงตามการเหยียบนะ การใช้งานสถานการณ์บนท้องถนนเนี่ย ดังนั้นเนี่ยการควบคุมก็เป็นเรื่องยากนะครับ สรุปง่ายๆ ข้อดีของ induction motor คือมีความทนทานนะเหมาะกับรถที่มีความเร็วสูงนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของความร้อนนะครับ ต้นทุนต่ำเพราะไม่ต้องใช้แร่หายากอย่างแม่เหล็กถาวรนะฮะ ข้อเสียเลยนะครับ นั่นก็คือกินไฟมากกว่านะครับ เพราะต้องเอาไฟไปป้อนทั้งตัวขดลวดตัวสเตเตอร์ และก็โรเตอร์นะครับ ต้องเหนี่ยวนำทั้งสองอัน และก็วงจรที่ควบคุมต้องบอกว่าค่อนข้างซับซ้อนเลย ไอชุดมอเตอร์ induction motor นี้นะ ถ้าอย่างไอเจ้าตัว Tesla Model S Plaid เนี่ย ในชุดโมดูลมอเตอร์มันจะมีการทดรอบนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยพอเหยียบแรงๆกระทืบคันเร่งลงไปมันออกตัวล้อฟรี burn ยางแน่นอน ดังนั้นก็จะต้องมีชุดทดในโมดูลมอเตอร์ประเภทนี้ ทีนี้มาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของขุมพลังนะจากเครื่องยนต์กับขุมพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้ากัน อย่างที่รู้กันนะเครื่องยนต์เนี่ยประสิทธิภาพในการส่งกำลังเนี่ยจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับตำแหน่งในการวางเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวนี้เครื่องยนต์มันมีวางทั้งอ่าด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับอ่าแล้วก็มีอาจจะมีตรงกลางด้านใต้อันนี้ผมไม่รู้นะ เอาเป็นว่าหน้ากับหลังก่อนละกันนะครับ ซึ่งมันก็มีผลนะฮะคือเครื่องยนต์เนี่ยมันจะต้องวางผ่านส่งกำลังผ่านชุดเกียร์นะเวลามันผิดผลิตกำลังออกมาจากเครื่องยนต์นะเกิดการจุดคายระเบิดนะครับอ่าป้อนน้ำมันเข้าไป หัวเทียนระเบิด เครื่องลูกสูบเกิดการเคลื่อนที่ส่งกำลังมาผ่านชุดเกียร์นะครับพอผ่านชุดเกียร์ก็ผ่านเพลาส่งกำลัง ผ่านเพลาส่งกำลังก็จะลงไปที่ตัวแกนกลางหรือแกนส่งกำลังลงล้อเกิดการขับเคลื่อนนะครับ ทุกการส่งกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านชุดเกียร์ผ่านชุดเพลาเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียนะในการส่งกำลังทั้งนั้น ไม่ว่าจะเกิดจากการความร้อนนะครับ เกิดจากการเสียดทานนะครับ ความฝืดต่างๆเนี่ยก็จะทำให้สูญเสียไปนะฉะนั้นประสิทธิภาพก็จะหายไปในเรื่องเหล่านั้นนะครับ ถ้าเทียบนะถ้าเห็นภาพเนี่ยอย่างรถกระบะเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องยนต์จะอยู่ด้านหน้านะครับพอเครื่องยนต์นะมันทำงานเนี่ยส่งกำลังไปผ่านชุดเกียร์ชุดเกียร์จะส่งไปผ่านเพลาส่งกำลังไปที่ล้อหลังนะครับพอรถกระบะขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็ถึงจะไปลงไอตัวแกนล้อนะแกนเพลาล้อหลังเนี่ยกับเคลื่อนให้รัวรถกระบะเนี่ยเคลื่อนที่นะครับมันก็เลยสูญเสียไปหลายทอดถ้าเทียบกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแทบจะส่งกำลังลงเพลาล้อโดยตรงนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีการวางนะครับวางได้ค่อนข้างหลากหลายมากกว่าตัวที่เป็นเครื่องยนต์นะก็เลยทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างดียิ่งมันอยู่ใกล้ล้อมากมันก็สูญเสียระหว่างทางน้อยนะครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโดยที่หนึ่งตัวเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าจะเป็นขับหน้าหรือขับหลังนะครับถ้าเป็นขับหน้านะครับก็เครื่องยนต์เครื่องมอเตอร์วางไว้ข้างหน้านะครับลงขับเคลื่อนลงเพลาล้อคู่หน้าเลยหรือถ้าขับหลังนะครับก็เอามอเตอร์วางไว้ข้างหลังลงเพลาขับเคลื่อนล้อหลังได้ทันทีนะครับหรือถ้าเป็นมอเตอร์สองตัวนะครับก็คือวางหน้ากับวางหลังแล้วก็ขับเคลื่อนลงเพลาทั้งสี่ล้อพร้อมๆกันนะครับหรือเป็นมอเตอร์สามตัวนะครับอ่าก็จะเป็นมอเตอร์หน้าหลังหน้าหนึ่งหลังสองหรือหน้าสองหลังหนึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะถ้าเป็นรถกระบะนะอย่าง Tesla Cybertruck เนี่ยก็คือหน้าหนึ่งหลังสองนะเพราะว่าจะเน้นด้านหลังเป็นเน้นบรรทุกของนะครับหรืออย่างสี่ตัวนะครับมอเตอร์สี่ตัวอันนี้อันนี้ดีมากๆเลยนะครับก็คือเอามอเตอร์เนี่ยมาเป็นตรงดุมล้อนะครับมอเตอร์ใส่ตรงดุมล้อเลยนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อเท่าๆกันนะครับก็คือกำลังจากมอเตอร์ถ่ายลงล้อได้โดยตรงนะครับต้องบอกว่าสูญเสียน้อยมากๆเลยจะเห็นว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถวางกระจายได้ดีกว่าวางตำแหน่งขุมพลังได้แตกต่างเยอะกว่ากว่าตัวที่เป็นขุมพลังจากเครื่องยนต์นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนหรือส่งกำลังส่วนอีกอันนึงนะครับแน่นอนนะฮะในการที่จะกว่าจะได้กำลังออกมาเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับกว่ามันจะได้กำลังออกมาเนี่ยรู้ไหมว่าจ่ายเข้าไปร้อยหนึ่งเนี่ยที่เป็นน้ำมันเข้าไปเกิดการดูดอัดระเบิดคายออกมานะจ่ายไปร้อยหนึ่งเนี่ยจะเหลือกำลังออกมาขับเคลื่อนล้อจริงๆเนี่ยอยู่ที่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่เกินนี้นะก็คือสูญเสียไปเรื่องของปฏิกิริยาเคมีความร้อนเสียงนะครับทำดันลูกสูบให้เกิดการเคลื่อนที่นะครับยังไม่รวมการส่งกำลังเนี่ยจะเห็นว่าประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เนี่ยเสียไปค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าเทียบกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับจ่ายไฟเข้าไปเกิดการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กนะครับเกิดความร้อนออกมาหน่อยบ้างนะครับประสิทธิภาพของมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยดีกว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างชัดเจนนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องความทนทานบางคนบอกโอ้ยเครื่องยนต์ทนทานกว่านะครับอ่าเครื่องยนต์เนี่ยมันทนทานโอ้โหใช้มาหลายปีอย่าลืมนะเครื่องยนต์เนี่ยมันเกิดการจุดระเบิดเกิดความร้อนเกิดการเสียดสีนะฮะพอใช้ไปนานๆเนี่ยสิบปีหรือรอบแสนโลขึ้นไปเนี่ยเกิดการหลวมนะกำลังก็จะตกนะฮะแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าความทนทานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเกิดการสึกหรอน้อยกว่าเครื่องยนต์เนาะที่มันเกิดการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเองเนี่ยก็สามารถกันน้ำได้ถ้าพูดถึงความทนทานนะกันน้ำได้เดี๋ยวนี้มันมีค่า ไอ พี หกห้า ไอ พี หกเจ็ด นะก็คือขับลุยน้ำได้ลึกกว่ารถน้ำมันหรือเครื่องยนต์นะครับบางทีรถยนต์พอลุยน้ำแล้วน้ำตีเข้าไปนะดันลูกสูบเบี้ยวก็มีนะครับก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพเนาะก็สรุปนะครับจากคำถามตอนต้นนะที่บอกว่าเอ้ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทำไมมันดูออกตัวปื๊ดป๊าดดูแรงกว่ารถน้ำมันนะเอามาทำเป็นรถเชิงพาณิชย์อย่างรถบรรทุกไฟฟ้ารถบัสไฟฟ้าเนี่ยกำลังมันจะสู้เครื่องยนต์ดีเซลได้ไหมโดยเฉพาะเวลาขึ้นเนินนะครับอันนี้ก็ตอบได้เลยนะถ้าดูจากกราฟที่ผมเอามาให้ดูตอนแรกนะว่าเนี่ยถ้าแรงบิดเนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยกว่าแรงบิดหรือกำลังมันจะมาเนี่ยจะต้องรอรอบต้องเร่งเร่งเครื่องยนต์เนี่ยให้รอบไปถึงจุดหนึ่งนะแรงบิดถึงจะออกมาได้เต็มที่นะแถมจะต้องผ่านชุดเกียร์ทดอีกเวลาออกตัวจะต่างกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่แรงบิดมาทันทีตั้งแต่ที่คุณเริ่มเหยียบนะครับแล้วก็คงที่ตลอดตอนที่รอบเพิ่มขึ้นก็จะเห็นว่าเรื่องของกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังนะครับหรือการออกตัวเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยก็เพราะจากแรงบิดนี่เองแรงบิดดีอัตราเร่งดีก็ออกตัวได้ดีนะครับนี่ยังไม่พูดถึงประสิทธิภาพนะฮะอย่างขุมพลังเครื่องยนต์นะกว่ามันจะได้พลังงานออกมาเนี่ยใส่ไปร้อยนะดูดอัดระเบิดคายออกมาแค่ สามสิบ เท่านั้นถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะการเหนี่ยวนำมอเตอร์ไฟฟ้าสนามแม่เหล็กข้างในนะครับจ่ายไปร้อยออกมา เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพต่างกันยังไม่รวมการส่งกำลังนะครับที่ต้องผ่านชุดเกียร์ส่งลงเพลานะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องมีชุดเกียร์แถมมอเตอร์เนี่ยอยู่ใกล้ล้อใกล้ชุดเพลาล้อนะส่งกำลังได้โดยตรงกับล้อเลยดังนั้นประสิทธิภาพโดยรวมออกมาดีกว่าเครื่องยนต์แน่นอนนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับการเปรียบเทียบขุมพลังเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรืออยากรู้ตรงไหนเพิ่มนะครับก็คอมเมนต์มาถามที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอยากจะบอกให้เพื่อนรู้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub สับกระดิ่งให้ด้วยหรือสามารถนะฮะสนับสนุนได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นนะครับอ่าหรือจะสามารถสามารถสนับสนุนเป็น YouTube Member นะครับหรือ Facebook Support ก็ทำได้เช่นกันนะครับการที่ผมมาให้ความรู้นะเพื่อให้คุณได้เข้าใจนะเพราะวันนี้ยุคของรถยนต์ไฟฟ้ามันเข้ามาถึงแล้วจริงๆนะความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับมันคือโอกาสที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับมันคือการส่งต่ออากาศที่ดียันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ